สวัสดีค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ คะน้าเคียว อันนี้คะน้าไดโนเสาร์ ป้าพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นคะน้าเคียวใบหยิกค่ะ ป้าเพาะเมล็ดเนาะเพาะไว้ในนี้แล้วต้นไหนสวยๆป้าก็เอาออกไปปลูก ก็ได้แค่สามต้นนั่นแหละค่ะ แล้วอยู่ในนี้ก็โดนหนอนกินค่ะ โดนหนอนกินใบกุ้นใบไม่มี ป้ายังมาแซวว่าเป็นคะน้าไร้ใบเนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยค่ะเขาต่อสู้ค่ะเขาสู้ชีวิตเขาไม่ยอมตายค่ะ นี่ค่ะเขาสู้ นี่ มีใบขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้มีห้าต้นเนี่ยค่ะห้าหกเจ็ดต้น อันนี้มีสอง สองต้น ป้าก็จะมาบำรุงเขาค่ะ เมื่อเขาสู้ชีวิตนี่ค่ะขี้วัวแห้งกับกากกาแฟค่ะ ป้าจะใส่ให้เขาเลย เอา ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ประมาณนี้แหละ ใส่เยอะไปก็จะตายหนีเราเนาะอ่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าก็จะไม่ย้ายออกไปปลูกที่อื่นค่ะ จะเอาไว้นี่แหละ เมื่อเขารักกันก็ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ ให้เขาอยู่ด้วยกันนี่แหละ แล้วกล่องโฟมเนี่ยค่ะ มันเย็นแล้วก็มันลึกค่ะ ป้าก็เสริมดินให้เขาเนาะ เสริมสารอาหารเข้าไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีสารอาหารได้กินเนาะค่ะ เขารักกัน ที่มันแคบขนาดไหนเขาก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ นี่ค่ะ ใบออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ป้าก็ มาใส่ปุ๋ย คอกให้คะน้าแล้วป้าก็จะออกไปทำธุระที่ ตลาดค่ะ ไปทำธุระ ธุระเรื่องธกสค่ะ ป้าก็จะเข้าไปหาหัวหน้าหาเจ้าหน้าที่ที่ธกส ค่ะ แล้วก็ ก็จะกลับมาบ้านมาทำงานบ้านต่อค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ป้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปสั้นๆค่ะเนี่ยค่ะ พามาชมคะน้าเนี่ยแหละค่ะ พามาให้ ปุ๋ยคะน้านี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ว่าป้าบัวมีอะไรมานำเสนอจะพาปลูกอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ